ปวดโผล่อีหลีอ้ายอยู่ในนี่ประมาณจักขีดไข่ถ้าเป็นไข่นะตอนเฮาเอามาฝักเนี่ยประมาณ
4 ขีดครับ4ขีด
4ขีดได้ปานนี้เลยบ่อ้าย
แม่นครับ แม่น
ปาดพี่น้องครับ
เพราะว่าถ้าคอกกว้างมันสิบ่ค่อยมีปัญหาการตายเลยนะ
ต่อยอดได้สบายๆเลยเนาะอ้ายเนาะหมายถึงเฮาไข่เพิ่นเนาะ
ครับ แม่น ครับ
ส่วนมากอ้ายก็จะบ่ค่อยเน้นขายตัวเพิ่นที่ซั่นเนาะ
แม่นขายแต่ไข่อย่างเดียวครับตั้ง
ขายแต่ไข่เนาะ ครับพี่น้องครับ อันนี้คือคอกไงกงไงที่บ่าวทัดพามาเยี่ยมยามถามข่าวมาเบิง นะครับเดี๋ยวสิพาไปเบิงกงหน่อยทั้งนอกอีกจักกงไอ้ นี่จะคอกทั้งนอกครับ
7-8 คอกครับ
7-8 คอก ช่วงนี้เป็น สวัสดีครับพี่น้องครับบ่าวทัดมาแล้วครับเกษตรอีสาน Channel มาแล้วครับมื้อนี้พาพี่น้องมาเยี่ยมยามถามข่าวนะครับฟาร์มตั๊กแตนปาทังก้าโมจีนครับพี่น้องครับ สายพันธุ์ผสมผสานนะครับพี่น้องครับเป็นฟาร์มของพี่นาครับพี่น้องครับพี่นาครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
มื้อนี้สิมาถามความเป็นไปเป็นมาของอ้ายเพิ่นนะครับพี่น้องครับก่อนสิมีมื้อนี้ได้นะครับ เลี้ยงมาจักเดือนแล้วก็เอามาแต่ไสนะครับสายพันธุ์นะครับพี่น้องครับแล้วก็เฮ็ดจังไดคือได้อลังการแท้นะครับพี่น้อง
โอ้ยนำมาหลายสายแห้งครับ
ครับพี่กัดอยู่นี่บ้านห้องเตยนะครับพี่น้องครับ ตำบลน่าเจริญบ่าย
แม่นครับ
อำเภอ
อำเภอเดชอุดม
ครับอำเภอเดชอุดมพี่น้องครับจังหวัดอุบลราชธานีพี่น้องครับ
จังหวัดอุบลราชธานี
มื้อนี้สิพามาเบิ่งความแปลกแหวกแนวพี่น้องอ้ายเพิ่นเฮ็ดได้หลายอย่างหลายแนวนะครับ วิธีการของเพิ่นสิแปลกหมู่ออกไปเด้อครับพี่น้องเด้อ สิคือคอยถามสิคอยคุยกันสิคอยบอกค่อยๆเบิ่งไว้นํพี่น้องครับ
ครับ
อ้ายครับอ้ายเริ่มมาจักเดือนแล้วครับนี่เริ่มเลี้ยงมาจักเดือนละ
3 เดือนสิเข้า4 เดือนครับ
3 เดือนสิเข้า4 เดือน
แม่นครับ
เข้าไปได้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เพิ่นมาแต่ไสอ้าย
มาจากวังหินแน่กะเชียงรายแน่
ครับ
วารินแน่ครับ
ครับ
หลายสายพันธุ์
ครับผม
ครับ
อ้ายไปเห็นมาแต่ไสบานนี้ก่อนเฮาสิมาเลี้ยงคักเลี้ยงแน่บานนี้อ้าย
เห็นอยู่วังหินครับ
เห็นอยู่ว่าเห็นเริ่มแรกเลยเฮาซื้อมา
แม่น
จะขีดไข่มัน
โลครับโล
เป็นโลเลยบ่
แม่นครับ
ซื้อมาโลนึงพุ่นบ่เป็นหมื่น
แม่นเอามาโลหนึ่งเลยแม่นครับ
อู้อ้าย
ว่าคน
มั่นใจปานนั้นไว้
แม่นพอเห็นหยังบ่คือหมู่อยู่แล้วคน มาเฮ็ดแปลกๆหมู่นะ
เอาบานนี้เฮาไปซื้อไข่มันมานี่เพิ่นขายขีดจังไดโลจังได
ครับ ขีดละพันครับ
ขีดละพัน
ไข่ขีดละพันโลไข่โลละหมื่น
เฮาบ่ย้านแบบว่าเฮาเอามาเฮ็ดแล้วบ่ได้ฟักบ่ฟักมาเป็นโตนี่จังซี่นะเคยคิดบ่
บ่เพราะว่าผมไปเบิ่งนั่นคือ บ่ค่อยได้เบิ่งวิธีการเฮ็ดเพิ่นซ้ำนะแต่ว่าผมม่วนนี่ผมศึกษาเอาเองนะครับ
ครับผม ครับ
วิธีการ สีดน้ำไข่เพาะไข่ก็ ไปแค่แนมซื่อๆนะแบบผิวเผินนะครับ
ครับผม ครับ
แต่ว่าม่วนนี่คือมาศึกษาทดลองเอาเองครับม่วนนี่ มาเฮ็ดเอาเองเลยนะเพราะคิดว่าเฮ็ดได้ก็สิว่าเพราะคนมักตั๊กแตนแต่น้อย
ครับ ตามที่อ้ายศึกษามากับตั๊กแตนนี่มันเฮ็ดยากบ่อ้ายในความคิดของอ้าย
ครับ บ่ครับ
ง่ายๆเลยบ่
ง่าย
อาหารเขาก็คือหญ้าอย่างเดียวบ่
คือหญ้าอย่างเดียวครับเขาว่าแต่มีหญ้าเพียงพอหญ้าหลายก็คือเลี้ยงได้เลยตั๊กแตนนี่
ครับ
ครับ
บาดนี้ผมถามในอ้ายมันจักสายพันธุ์ของอ้ายนี่
7สายพันธุ์ครับ
7สายพันธุ์
แม่นนำเข้าหลายจากหลายหม่องนะครับ เพราะว่ากันเลือดซีดมัน
การเลือดชิดหมายความว่าจังไดเนาะ
แม่นครับ บ่เพราะว่าถ้าเลือดซีดมันสิโตน้อยลงนะครับ
อ๋อหมายถึงเอาสายพันธุ์เดียวผสมกันเรื่อยๆนี่มันสิตัวน้อยลง
แม่น ครับ ตัวน้อยลง
โอ้ครับพี่น้องครับเป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะครับสำหรับการนะครับ
ครับ
กระจายพันธุ์ผสมพันธุ์นะครับแล้วก็ เฮ็ดให้ตัวใหญ่ขึ้นเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับครับเพราะว่าแต่อาหารสมบูรณ์คือตัวใหญ่เลยจากสายพันธุ์ม่วนอยู่นี่ครับ
ครับ พี่น้องครับ มึงนะครับเด้อ เห็นแล้วเป็นแต่อยากเฮ็ดอยากทำพี่น้องครับ บาดนี้ซุมื้อนี้อ้าย มีคนมาติดต่อถามซื้อบ่เกี่ยวกับไข่เพิ่น
ไข่มันสร้างตลอดครับ
สั่งตลอด
แม่นครับเพราะว่า
พ่อบ่อ้ายพ่อขายบ่
กะพ่ออยู่ครับ
พ่ออยู่เนาะเพราะว่าของเฮาบ่ได้มีแค่นี้เนาะ
แม่นครับ แม่นเพราะว่ามันหลายนะครับเพราะว่ามันกำลังเริ่มไข่แบบคักเลยล่ะเดี๋ยวนี้
เดี๋ยว ครับผม
ครับผม
พี่น้องครับเดี๋ยวเบาทัดสิพาไปเบิ่งอีกหลายขอกหลายกงอยู่เด้ออันนี้คือน้ำย่อยเด้พี่น้องนี่ มานั่งอยู่ในกรงไงขอกไงแนวนี้เป็นคนออกไอเดียเองว่าไอ้มุงไงนี่
ครับแม่นครับ
โอ้
ออกรูปทรงเองนะ ว่าหูเราต้องหยิบให้แบบ ใส่หูหลายเวลาเราสอดไม้เขามันสิตึงขึ้น
ครับ ครับ
บ่ย่านลงนะครับ
ครับพี่น้องครับ
มันสิเฮ็ดให้แนมเบิ่งก็ดูดีเลยนะ
บรรยากาศรอบๆนี่เป็นทุ่งนาพร้อมเนาะไอ้เนาะ
ครับผม
เอาเขาประสบปัญหาเกี่ยวกับตั๊กแตนหลุดออกบ่ไอ้ ตั้งแต่เลี้ยงมามันเคยกัดผากัดหยังบ่
บ่ครับบ่เพราะว่ามุ้งมันมาตรฐานแฮงนะครับแม่นเพราะว่ามุ้งขาวตา32นะครับ
ตา
แม่นเอาลงใส่พื้น
32 ข้างนิ้วหนึ่ง32ตา
แม่นครับ
โอ้งามแฮงเด้อพี่น้องเด้อลายแฮงเด้อครับเด้อโอ้ย บ้านนี้โตมันจังซี่นี่ไอ้ ซุมื้อนี้ไอ้ได้ขายบ่
ก็
ได้ขายอันน่ะเป็น ให้พี่น้องเพิ่นเอาไปบริโภคบ่
แม่นครับขายอยู่คือกัน
ขายจังไดขายโลจังไดครับไอ้
แม่น ขายโลละ500ครับ
โลละ
แม่นครับ
500จ้างแม่ค้าเพิ่นมารับเอาหรือไอ้เอาไปส่งเขาหรือจังได
เพิ่นมารับเอาเองครับ
มารับเอาเอง
แม่นก็โทรมาสั่งคือกัน ครับมันหันบ่มีให้เพิ่นเพราะว่า ช่วงนี้เฮาขายไข่ก่อนนะครับ
ขายไข่ก่อนเฮาอยากเน้นไข่ก่อนเพราะว่ามันยังบ่ทันเพียงพอต่อท้องตลาดเนาะไอ้เนาะ
แม่น ครับ แม่นครับครับแม่นเพราะว่าในตลาดยังบ่ทันมีเลยนะแนมเบิ่ง
ครับพี่น้องครับอันเป็นหูโจโวเจเวน้อยๆนี่คือไข่มันน้อยเนาะ
ครับมันกำลังแทงลงที่ครับเนี่ย
เอาขออนุญาตเด้อไอ้เด้อ ขวดให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งจักน้อยเนี่ยได้บ่เอาจักไข่หนึ่ง
ครับครับ
ไข่หนึ่งสองไข่เบิ่งสินะ
ส้มไข่
ครับส้มไข่เพิ่นก่อนพี่น้องครับ นั่นบ่ไอ้
นี่ครับนี่แหละ
โอ้ โอ้นั่น
ขึ้นมา3ไข่
ขึ้นมา3ไข่แล้วซ้ำนั่น
แมนครับแมน
ขีดละพัน
แมนขีดละพัน
โอ้โหพี่น้องครับเดือนหนึง
โลละหมื่น
ตอนนี้ไอ้รายได้ของเฮานี่ตั้งแต่เลี้ยงมา3เดือนนี่ไอ้ เอาเดือนวังหันซะเนาะ
แมนครับ
เอาเดือนวังหันซะเอาเดือนล่าสุดซะเฮาได้จักบาท
ถ้าแม่นขายเบิดก็แสนกว่าอยู่ครับ
เดือน คันแม่นขายเบิด
แม่นบ่จงเอาแนวนี่แสนกว่าครับ
เฉพาะ บ่จงเอาแนวนี่แสนกว่า
แม่นครับ
โอ้โหระบาดนี่เฉพาะขายไข่ได้บัดนี้
เฉพาะขายไข่นี่70,000กว่าครับ
70,000กว่า
แม่นครับ
ปาโถพี่น้องครับว่ามันดีกูเลี้ยงงัวเลี้ยงควายผมตัวนี่
ครับครับ
เห็นแต่พี่น้องเพิ่นเกี่ยวหญ้าให้งัวให้ควายพี่น้องครับ แต่ที่นี่มาเห็นพี่น้องเพิ่น เลี้ยงตั๊กแตน เกี่ยวหญ้าไม่ตั๊กแตนพี่น้องครับเบิดบ้านเลยพี่น้องนะครับแนวนี้นะครับ อู้งามแหงนะครับเด้อ
พองัวบ่มีราคา
งัวบ่มีราคาหันมาเลี้ยงตั๊กแตน
แม่นครับหันมาเลี้ยงตั๊กแตน
น้ำก็บ่ต้องให้
แม่นปลูกหญ้าก็คือ เลี้ยงตั๊กแตนได้เลยครับ
ไอ้ครับผมถามแน่นอกจากหญ้า หญ้าหวานเนเปียหญ้าเนเปียแนวนี้แม่นบ่
แม่นครับเนเปีย
หญ้าแนวอื่นเพิ่นกินบ่
กินเบิดซุอย่าง
แต่ว่าหญ้าตัวนี้เพิ่นจะให้
คือโปรตีน
โปรตีนสูงกว่า
แม่นโปรตีนสูงครับ
โอ้พี่น้องครับอยากขัวได้เห็นแล้วก็ได้ทอดหน่อยเนาะทอดตำบักหุ่งเนาะ
ทอดกรอบๆแม่น
ส้มตำพี่น้องครับ ผสมพันธุ์กันสนั่นเลย โปวดโผล่อีหลีไอ้อยู่นี่นี่ประมาณจักขีดไข่ถ้าเป็นไข่นะตอนเขาเอามาฝักเนี่ยประมาณ
4 ขีดครับ4ขีด
4 ขีดได้ปานนี้เลยบ่อย
แม่นครับ แม่น
ปาดพี่น้องครับ
เพราะว่าถ้าคอกกว้างมันสิบ่ค่อยมีปัญหาการตายเลยนะ
ไปต่อยอดได้สบายสบายเลยเนาะไอ้เนาะหมายถึงเฮาไข่เพิ่นเนาะ
ครับ แม่น ครับ
ส่วนมากไอ้ก็จะบ่ค่อยเน้นขายตัวเพิ่นที่ซั่นเนาะ
แม่นขายแต่ไข่อย่างเดียวครับตั้ง
ขายแต่ไข่เนาะ ครับพี่น้องครับ อันนี้คือคอกไงกงไงที่บ่าวทัดพามาเยี่ยมยามถามข่าวมาเบิง นะครับเดี๋ยวสิพาไปเบิงกงหน่อยทั้งนอกอีกจะกงไง นี่จะคอกทั้งนอกครับ
7-8 คอกครับ
7-8 คอก ช่วงนี้เป็น ตั๊กแตนนี่เป็นเศรษฐกิจมาแรงครับพี่น้องครับ เป็นอาชีพที่กำลังมาแรงในตอนนี้เลยนะครับ
แม่นเลี้ยงได้เบิดทุกเพศทุกวัย
เลี้ยงได้เบิดทุกเพศทุกวัยหน่อยเนาะ
แม่น
คนเฒ่าคนแก่ที่เอา
เลี้ยงได้เบิดเขาว่า
เวลาไป สานหวดสานหยังก็สามารถเปลี่ยนมาเฮ็ดไร่ได้แบบ
เปลี่ยนมาเลี้ยงได้
นี้หน่อยเนาะ
ครับ
ได้ดีกว่ากันนะครับพี่น้องครับ
ถ้าเลี้ยงหลายคือ30,000
30,000
ครับถ้าเลี้ยงหลาย้
โอ ย
35 มื้อก็คือเริ่มจับคู่ไข่
ครับ
40 วันก็ ขวดไข่ขายเลยบัด
คือว่าเฮาเนี่ย ย่ามอยากเฮาก็ได้กิน
แม่น
เหลือกินเฮาก็ขาย
ได้กินก็ขายตัวมัน
สำหรับพี่น้องท่านใดผู้เพิ่นอยากได้ไปต่อยอดจากเฮาแล้วเนาะ เพิ่นก็ซื้อไข่หน่อยเนาะ
ครับ
อุ้ยปาตังก้าโมจีนสายพันธุ์หยังเนี่ยอ้ายก่อนนี่ ฮู้จักสายพันธุ์เพิ่นเบิดสู่สายพันธุ์บ่
ก็สายพันธุ์เดียวกันนี่แหละครับ
สายพันธุ์เดียว
แม่นแต่ว่าน้ำเขาจากหลายหม่อง
โอ้นำเข้าจากหลายหมอง
แม่นครับ
ครับพี่น้องครับโทษทีนะครับเดี๋ยวทำความเข้าใจไหมก่อน สายพันธุ์เดียวแต่ว่านำมาจากหลายหมอง
ครับผม
ซื้อมาจากหลายหมอง
แม่น
เอามาผสมผสานกันแบบตัวหน่อยตัวใหญ่
แม่นครับ
โอ้ครับพี่น้องครับเข้าใจแล้วบัดนี้ สายพันธุ์เดียวนะพี่น้องเด้อปาตาก้าโมจีนคือเก่านะครับพี่น้องครับ
ครับ แต่ว่าน้ำเขาจากหลายฟาร์ม
นำเข้าจากหลายฟาร์มโอ้พี่น้องมันซ่อนแฮง
แม่น กันเลือดชิด
กันเลือดชิดกันตัวหน่อย
แม่นครับ
นะครับพี่น้องครับบ่ให้มันตัวหน่อยลงนะครับ คล้ายๆกับว่าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เดียวกันผสมพันธุ์กันไปมาอยู่นี่มันสิตัวน้อยเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับมันสิสวยลง
สวยลงสวยลง
ตัวน้อยลงแล้วก็ปัญหาการตายก็หลายนำ
ครับ
ถ้าคือ การเลือดฉีดนี่มันสิบ่มีปัญหาการตายเลยบ่ค่อยตายเลยแหละ
ครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งทางนอกอีกพี่น้องครับไปกันเลยครับอ้าวพี่น้องครับมาเบิ่งกรงทางนอกอยู่นี่สี่กรงหน่อยเนาะ
ครับ
สี่คอกพี่น้องครับ
แม่น
แล้วก็อยู่ทางหลังอีก 4-5 คอกหน่อยเนาะ
สี่คอกห้าคอก
ครับ
ครับ
เบิ่งพี่น้องนี่จับอยู่นี่แม่นเบิดเลยนะครับอันนี้พร้อมวางไข่แล้วบ่อ้าย
กำลังลอกคราบครับ
กำลังลอกคราบ
ใส่ปีก
เอาเพิ่นลอกคราบนำบ่อ้าย
แม่นลอกคราบใส่ปีกรอบสุดท้ายที่นี่
โอ้ อายุเพิ่นจักมื้อจักเดือนหลายนี่ ประมาณ
วันนี้ก็ประมาณ25-26มื้อนะครับมัน
25-26 มื้อพร้อมทอดเรียบร้อยเลยพี่น้องครับ
แม่น
สำหรับพี่น้องท่านใดสนจิตสนใจเดี๋ยวบ่าวทัดสิใส่เบอร์อ้ายเพิ่นไว้ใต้คลิปเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็โทรมาสอบถามกันเอานะครับราคาน่าจะเป็นหลังไมค์หรืออ้ายบอกราคาได้เลยแม่นบ่
แม่นครับขีด
ถ้าสนจิตสนใจใครเอาไปเลี้ยงจังซี่
ไข่ขีดละพัน
ขีดละพัน
ครับ โลละหมื่น
ครับบัด มีค่าจัดส่งบ่อ้าย
ค่าจัดส่ง กะ บ่มีแล้วครับค่าจัดส่ง
คือเฮาคือขีดละพันนี่คือเฮารวมให้เบิดแล้วเนาะ
แม่นครับ รวมส่งเลย
แล้วก็ รวมถึงวิธีบอกวิธีการเลี้ยงเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับสอนเบิดซุอย่าง
สอนเบิดทุกอย่าง เอาเฮาเอาการมะพร้าวมาใส่เพื่ออิหยังอ้ายนี่
เพื่อให้มันไต่ขึ้นหนีกัน ตอนมันลอกคราบนะครับ
โอ้ครับพี่น้องครับ
เพื่อให้มันอยู่รอดของความอยู่รอดของมันนะ
เฮาจังสิบ่สุมกันแฮงเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับเพราะว่าถ้าเราปรุงใส่พื้นเลยบ่มีแนว ขึ้นมากัดเนี่ยสิมันสิกินกันเองนะครับ เพราะพันธุ์นี้มัน กิน ซอกินเหลียบนะพันธุ์นี้
ซอกินเรียบ
แม่น
ซอกินเกลี้ยง
ซอกินเกลี้ยง
โอ้พี่น้องครับ
บ่มีหญ้าก็กินกันเองก็ได้พันธุ์นี้
เพิ่นก็ใหญ่บ่พร้อมกันตัวละเนาะอ้ายเนาะ
ครับ
พี่น้องครับเป็นอีก หนึ่งธุรกิจตอนนี้ที่มาแรงที่สุดในประเทศไทยเฮานะครับพี่น้องครับ
เพราะมันลอกคราบคอยไล่ไปเรื่อยๆนะครับมันบ่
ครับผม เป็นตั๊กแตนที่ เอาไปเฮ็ดอาหารแล้วโปรตีนสูงพี่น้องครับ ปาตังก้าโมจีนนะครับตอนนี้ ออกโทรทัศน์ออก YouTube กัน สนั่นหวั่นไหวเลยพี่น้องครับ
แม่น
คันผู้ใดเลี้ยงท่านกับท่านครับพี่น้องครับ เลี้ยงบ่ท่านกะ ตกข่าวไปนะครับสำหรับพี่น้องท่านใด มอแตยานนะครับสิเลี้ยงงัวกะยานมากินข้าวโพดเขานะครับพี่น้องครับสิปลูกข้าวโพดกะยานงัวเขามากินนะครับ
สิเลี้ยงตั๊กแตนก็ย้านว่าขายบ่ได้
เลี้ยงหยังก็มีแต่ยานนะพี่น้องครับ ก้าวข้ามภูเขานะครับในใจเจ้าของให้มันได้เสียดหยังเฮ็ดให้มันได้จักอย่างจักแนวพี่น้องครับ อย่ามัวแต่ยานนะครับเด้อ อันนี้ลงทุนเบิ่งนะครับซื้อแต่ใครไปก็ได้เนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ
ขีดละพันพี่น้องครับขีดละพันขีดหนึงบ่แม่นน้อยๆเด้อพี่น้องอ้ายครับในกรงนี่ประมาณจักขีดครับนี่
ขีดละพัน ประมาณขีดหนึ่งแหละครับเนี่ยนี่
ขีดหนึงไว้ขออนุญาตเปิดเบิ่งก่อนจักบาทให้พี่น้องเพิ่นเห็นว่าขีดหนึงมันน้อยหลายส่ำใด
แม่นครับ
บาดนี้การที่เพิ่นเอาไปฟักไข่นี่อ้ายผมถามเนี่ย อัตรารอดมันจักเปอร์เซ็นต์ครับอ้าย สมมุติว่าจาก บ้านเฮาส่งไปหนองคายจังซี่นะจากอุบลส่งไปหนองคายจังซี่นะ
จากอุบลส่งไปหนองคาย
ครับ
ครับ 80-90% แล้วครับ
ปานนั้นเลยบ่อ้าย
แม่น
เด้อพี่น้องเด้อพุ่นน่ะขี่รถลงมาสนั่นหวั่นไหว โอ้โหขี่นี่ก็สามารถเอาไปเฮ็ดปุ๋ยได้เนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ
เอ
ให้ปลากินก็ได้
้ยพี่น้องครับ นี่ขีดหนึงบ่อ้ายนี่
แม่นขีดหนึ่งแล้วม่วน
โอ้โหพี่น้องครับบ่แม่นน้อยๆเด้อครับเด้อ ขีดหนึงนี่สามารถต่อยอดได้เลยเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ ไป เลี้ยงไข่ขีดหนึ่งก็ ถ้ากินอาหารสมบูรณ์ก็สามารถไข่ได้โลกว่า
ต่อคอกต่อกงนี่บ่อ้าย
แม่นต่อกรง
โอ้โห
ขึ้นอยู่กับอาหารผู้ใดเลี้ยงสมบูรณ์ดีก็2
พี่น้อง
โล
มันขึ้นอยู่กับหญ้าคือกันเนาะอ้ายเนาะ
แม่นขึ้นอยู่กับหญ้า
เขาเอาใบตองกล้วยมาให้มันกินได้บ่นี่
ได้อยู่ครับนั่นก็กินได้ คือกันแต่ว่าถ้าให้กินหลายก็ย้านมันท้องอืดนะมัน
โอ้เอา มีผลคือกันเนาะอ้ายเนาะ
มีคือกันใบตองกล้วยนี่มีโหลดเพราะมันฝาดครับ
ครับโอ้มันฝาด
แต่ว่าหญ้านี่คือกินได้เบิดซุหญ้า
หญ้าหวาน
แม่นเพราะว่าแต่เป็นหญ้า
เอ้าพี่น้องครับลงทุนหมุนให้พี่น้องเบิ่งปานนี้นะครับเด้อ สำหรับพี่น้องท่านใดสนใจเกี่ยวกับการเลี้ยงตั๊กแตนมื้อนี้สิพาให้อ้ายสิให้อ้ายเพิ่นพาไปเบิ่งวิธีการฟักไข่นำเด้อพี่น้องครับ ไปกันเลยครับพี่น้อง เอาครับพี่น้องครับก่อนสิไปเบิ่งไข่เดี๋ยวสิให้อ้ายเพิ่นพาเบิ่งตัวนี้ก่อน
ตัวนี้พันธุ์ของบ้านเฮานี่
โอ้อีโม่บ่อ้าย
อีโมบ้านเฮาเลยล่ะม่วนนี่
วี
มีแต่ลูกมันล่ะม่วนนี่
ตั๊กแตนอีโม่ก็มีพี่น้องครับ
ครับ
ภาษากลางเขาเอิ้นตั๊กแตนอีหยังอ้ายนี่
แตนโมเขียว
ตั๊กแตนอีโม่เขียวบ่อ้าย
แม่นครับ ตัวนี้ของบ้านเฮาเลยล่ะเห็นแต่น้อยๆพุ่นละม่วนนี่
โอ้พี่น้อง แล้วแนวนี้อ้ายเอามาแต่ไสสายพันธุ์มันไปจับมาบ่
จับพ่อแม่มันมาครับ เอามาผสมพันธุ์นี่มีแต่ลูกมันเพราะว่าเอามา
ใน
ไข่แล้วก็เห็นบ่ออกมานี่
หมายถึงในทงไฮ่ทงนาเฮาไปหาอะไรคูบเอา
อยู่ในป่าหญ้าแพงโกลาครับ
หญ้าแพงโกลาแนวใดเนาะอ้าย
หญ้าให้งัวนี่แหละ
โอ้ ครับไปจับมาเป็นคู่หนึ่งสองคู่จังซี่บ่
ร้อย
เป็นร้อยตัวเลย
แม่น
เอามาผสมพันธุ์
ครับ
เอามาผสมพันธุ์กันในคอกจังซี่
แม่นมันก็มีแต่ลูกมันแหละม่วนนี่ไข่มันบ่ออกมา
นี่พี่น้องครับ
กำลังเริ่มใส่ปีกแล้วครับ
อันนี้หมายถึงต่อยอดจากที่เฮาเคยเลี้ยงโมจีนมาเนาะ
แม่น
ปาตาก้าโมจีน มีฮอดอีโมนอกจากอีโมแล้วเสียอ้ายเพิ่นพาไปเบิ่งอีควงพร้อมพี่น้องครับ
แม่น
ฟาร์มนี่หลากหลายนะครับเด้อ
อีขวงอีเหงา
อีควงอีเหงา <laughs> ผมแน่มาที่แรกว่ามันดอกหญ้า อันนี้ลูกมันหน่อยเนาะ
แม่นลูกมัน
ตั๊กแตน บ้านเฮาอีหลีได้อพี่น้องตัวนี้ นี่นะครับเด้อ
นี่ก็อีเหงา
โอ้ยเนาะ
อีเหงาอีเรือแล้วแต่หลากหลายภาษาเลย
มันสามารถเพาะพันธุ์ได้เองเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ
อันนี้กำลังสิต่อยอดไปเรื่อยๆเนาะอ้ายเนาะตัวนี้เนาะ หรือจังใดครับนี่
ตัวนี้คือ เลี้ยงไว้ทดลองไว้ถ้าเบิ่ง
ไว้ทดลองไว้ถ้าเบิ่งไว้ถ้า
ครับ แม่นไว้ถ้าขายคือกันละ
แนะนำเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ
โอ
คือเป็นตัวอย่างนะตัวนี้
้ กำลังเพาะพันธุ์ขยายพันธุ์บ่ว่าจะเป็นอีโม่บ่ว่าจะเป็นอีควงเนาะอ้ายเนาะ
ครับผม
เอาหลากหลายสำหรับฟาร์มนี่พี่น้องครับ เพิ่นนะครับเสียอ้ายเพิ่นพามาเบิ่งวิธีการฟักไข่ แนะนำพี่น้องเฮาในอ้ายอันนี้คือ มันแตกต่างกันหม่องใดครับระหว่างแกบดำกับฟุยเผานะครับ
มันก็พอปานกันแหละครับ
เพราะมันกัน
แม่น บ่แตกต่างกันหรอกแล้วแต่ผู้มักสิเอาใส่นะครับตัวนี้ ผู้เลี้ยงผู้
ครับ
เจ้าของฟาร์มแล้วแต่ ผู้มักแกบดำหรือผู้มักไฟเผาจังซี่นะ
ครับ
ครับ
ระบาดนี้ผมถามอ้ายเนี่ยคือ ระหว่างเฮาใส่โฟมจังซี่กับใส่พลาสติกแนวนี้ กล่องพลาสติกแนวนี้มันแตกต่างกันบ่เวลาฟักไข่
ก็ แตกต่างอยู่ครับ
แตกต่างเนาะ
เพราะว่ากล่องโฟมนี่เวลามันบ่ เฮาใส่บ่จังซี่เฮาบ่เฮามีผ้าปิดมีหยังมันก็บ่เต้นออกนะตัวน้อยมัน
ครับครับ
ตัวนี้ก็คือ มันเต้นออกมันต่ำ
มันตาม
แม่นมันเต้นออก
มีแค่นั้นเนาะปัญหาของเพิ่นแต่ว่าบ่มีคำว่าเน่าบ่มีคำว่าเชื้อราเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ บ่ ครับ
อ๋อแค่นั้นเองนะครับพี่น้องครับอ้ายครับ
ครับ
วิธีการฟักไข่นี่บอกพี่น้องเพิ่นในอ้าย เฮาสิฟักจังไดให้มันได้ผล 100% ในฐานะที่เฮา
โอ้
เป็นฟาร์มใหญ่นะครับ
ครับครับ
เพื่อลูกน้องเอ้ยเพื่อลูกฟาร์มเฮาอยาก
เอาไส้
มาติดต่อซื้อ
ใส่กล่อง
ครับ
ประมาณข้อมือหนึ่ง
ครับ
บานนี้ก็ เก็บไข่มาห่อนแล้ว
ครับ
ก็ เอาไข่มาเลี้ยง
ครับผม
แล้วก็หดน้ำ
ครับ
ให้มันซุ่มหน่อยหนึง
ครับ
ครับบ่ต้องหดซุ่มแห้งนะ บานนี้เขาจังเอา ย่องบักพร้าวนี่
ครับ
กับแกบดำก็ได้คุยบักพร้าว
ฟุยมะพร้าว
แมน
หรือจะเป็นแกบดำก็ได้
แมนครับ
แกบดำนี่เขาหาซื้อได้ตามร้านขายต้นไม้
แมนเอาแบบถึกๆก็ได้ดินกาดอกบัวก็ได้ครับ
ครับ ครับ
แบบถึกๆว่าจำเป็นต้องราคาแพงนะ
อันนี้คือกองละจะขีดไอ้นี่พ่อพันธุ์ไว้อยู่นี่ครับ
แกบดำ กล่องละ2 ขีด กลัวครับม่วนนี่บ่แม่น 2 ขีดเต็มนะเพื่อให้ลูกค้าคือกันนะครับ
อัน อ๋อเพื่อให้ลูกค้า
แม่น
หมายถึงว่ายังบ่ทันติดจองอยู่
ติดจองเบิดม่วนครับ
ติดจองเบิด
แม่น
โอ้โหพี่น้องครับ เป็นอาชีพที่มาแรงแห้งตอนนี้นะครับพี่น้องนะครับ
แม่น ติดจองคือ ฟักไข่เพิ่นพร้อมนะครับนี่
ฟักไข่นี่ฟักไข่พร้อมนี่เขาให้
แม่น ฟักให้พร้อม
เอาน้ำเพิ่นขีดเท่าไหร่ไอ้
เอาขีดละพันคือเก่าบ่ได้คิดม่วนนั่นครับ
เอ้าหมองอื่นคือขีดละ1,500พุ่น
มันก็ คืออยู่นี่ พอเพิ่นซื้อไปขีดหนึ่งมันก็ถือว่าแพงละ1,000นะครับแม่นขีดละพันนี่ก็ถือว่าแพงละ
ครับครับ
ก็เฮาฟักให้ซื่อๆก็มันคือสิบ่มีปัญหาหยังนะครับ
ครับ บาดนี้อ้ายครับ คือแต่ละท่านที่เพิ่นสั่งเป็นคอกเป็นกรง เบ็ดเสร็จเลยแม่นบ่ที่สั่งกับอ้ายนี่
แม่น กง 1,500ครับกง
แล้วก็ กง1,500
แม่น
ไข่นี่อ้ายฟักให้พร้อมพันเดียว
1,100แม่น
ต่อขีด
แม่น
โอ้โหหมายถึงว่าเอามาเอาแบบสำเร็จไปเลยที่สัตว์
สำเร็จเลย
โอ้พี่น้องครับบ่ต้องเอาไปรุ่นเด้อพี่น้องครับ <laughs> เอาไปแบบสำเร็จเลยเนาะอ้ายเนาะ
แม่น
โอ้เพิ่น
มักแบบ
ครับ
บ่อยู่นี่ก็ได้เอาเมื่อก็ได้นะ
บ่อยู่นี่เอาเมื่อก็ได้
แม่นครับ
ครับผม เอาสำหรับฟาร์มนี่พี่น้องครับเข้าใจแล้วบาดนี้
แม่น
แตกต่างจากฟาร์มอื่นอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
ถ้าผู้อยากเลี้ยงคือ
เพิ่นก็มีการ
สนใจนี่คือติดต่อสั่งไข่ก็คือให้ฝากให้ก็ได้
ครับอยู่นี่จักเจ้าอ้ายนี่ที่สร้างไว้นี่
อยู่นี่3เจ้าครับ
สามเจ้า
แม่น
สามเจ้าโอ้มีหอดซื้อติดไว้พร้อมเนาะอ้ายเนาะ
แม่น
เอาบาดนี้ สิให้อ้ายเพิ่นพาไปเบิ่งกรงทางในนำเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้มีหน่อยๆเด้อพี่น้องครับอยู่นี่ เป็นล้านได้พี่น้องครับนับจำนวนตัวนี่คิดว่า นี่ก็แม่นเนาะอ้ายเนาะ
แม่นม่วนก็แม่นม่วนนี่ในหุ่มเลยล่ะทดลองเบิ่งตัวนี้
ลองเลี้ยงในโฮมเบิ่ง
แม่นครับมันก็
มีผลกระทบหยังบ่
แม่น ก็สามารถเลี้ยงได้คือกัน
บ่ได้มีผลกระทบเลย
แม่นครับเพราะว่าหญ้าเฮามันสิบ่เหี่ยว มัน
หลักๆเลยมันจะเป็นข้อดีหญ้าบ่เหี่ยว
หญ้าบ่เหี่ยวตั๊กแตนกินได้เบิดมื้อนะครับ
บ่แห้งเร็วเนาะอ้ายเนาะ
แม่น
ขออนุญาตอ้ายเด้อ เบิ่งข้างในจักบาทก่อน ปาตังก้าโมจีนโอ้สีผิวเพิ่นพี่น้องครับผมมักแฮงเด้อ แดงเข้มขนาดเลยดำเข้มแดงเข้มพี่น้องครับตัวผู้เด้เนาะอ้ายเนาะนี่เนาะ
แม่นครับตัวผู้ตัวแม่ก็มี
จำเป็นบ่อ้ายที่เฮาสิเลี้ยงตั๊กแตนนี่เฮาต้องมีหญ้าเตรียมไว้ก่อน หรือจังไดอ้ายหรือว่าเกี่ยวหญ้าอยู่ไสให้กินไปก่อนก็ได้บ่
แม่น ก็เกี่ยวอยู่ไสก็ให้กินไปก่อนก็ได้เฮาก็ปลูกไว้นำบัด เริ่มแรกก็คือบ่มีก็เอานำข้างทางก็ได้
ครับอู้ยพี่น้องครับ อยู่นี่ประมาณจะขีดอ้ายนี่
2 ขีดครับ
ถ้าเป็นไข่เพิ่นนั่นบ่
แม่นไข่2 ขีด เพราะมันบังทั้งนี้มันบ่ค่อยเห็น
ไข่ 2 ขีด โอ้อันถ้าเพิ่นบ่หิวเพิ่นก็สิบ่ลงมา
แม่นครับ
อันนี้คืออิ่มแล้ว
อิ่มแล้วถ้าลอกคราบน้ำม่วนนี่เริ่ม
หาลอก
จับคือจับ ลอกคราบ
โอ้ ไอปีเงี้ยวๆนี่ลอกคราบแล้ว
แม่น
โอ้โอ้โอ้พี่น้องครับโอ้
กำลังเริ่มลอกคราบเพิ่นสิบ่ค่อยกินดอกช่วงนี้
ครับ
พอเพิ่นลอกคราบ
เทคนิคของอ้ายเพิ่นแตกต่างจากฟาร์มอื่นตรงที่ว่ามันจะมีผ้าสแลนบ่ผ้าสแลนก็เป็นกาบมะพร้าวก้านมะพร้าวพี่น้องครับ
แม่น
เพื่อให้เพิ่นได้เป็นที่เกาะเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ
สำหรับลอกคราบสิได้บ่ได้เต็งกันทับกันย่ำเพิ่นลอกคราบ
จังสีบ่กินกันนะ
บ่กินกันอีกครับพี่น้องครับเป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะครับ
แม่นครับ
สำหรับคลิปนี้นะครับเบาทัดผ้ามาเบิ่งนะครับฟาร์มของอ้ายเพิ่นนะครับ คนดังคือกันเด้อพี่น้องเด้อ ดังสิดังนำคลิปนี้นำละล่ะพี่น้องครับ <laughs> บาทนี้ นี่คือกองใหญ่ขอกใหญ่นะครับ
ครับ
สำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้องครับบ่าวทัดสิขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อนนะครับพี่น้องครับขอบบุญขอบคุณอ้ายไส้หลายๆนะครับ ที่ให้โอกาสได้มาถ่ายทำนำเสนอนะครับ ความรู้ดีๆแล้วก็นำเสนอฟาร์มเจ้าของนำนะครับพี่น้องครับให้คนอื่นได้รู้ได้เห็น วิธีการเลี้ยงน้อยเนาะ
ครับผม
อ้ายครับ ชื่อจริงเขาชื่อจังไดก่อน
ชื่ออันนายมานะสีมาครับ
บาดนี้ชื่อเล่นได้
ชื่อเล่นชื่อนะ
พี่นะ
แม่นครับ
พี่นะเบอร์โทรติดต่อเฮาสิให้ลูกค้าเฮาติดต่อทางใดสมมุติว่าผู้เพิ่นอยากได้ไปเลี้ยงไปหยังเป็นลูกฟาร์มเฮาจังซี่นะ
เอาโทรเลยครับผมมักโทรนะ
เอาง่ายๆเลยเอาแบบสายตรงเลย
แม่นเอาง่ายๆแม่นสายตรงเลยโทร
เอาบอกเบอร์เลยไอ้
094
ครับ
285 3097
ครับผม ครับโทรมาว่า ซื้อนะ
แม่น
น้อยเนาะ
พ่อนะก็ได้ครับ
พ่อนะเนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้บ่าวทัดก็ขอบบุญขอบคุณอ้ายเพิ่นหลายๆนะครับที่ให้ความรู้แล้วก็สิขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เนาะอ้ายเนาะ
ครับ
ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้ออ้ายเด้อสวัสดีคร
คัรับ
บ